ไม่นี่
เฮ้ยเปิดจับมือก่อนน่ะ
ผมมาใต้แล้วลงได้เลย ครับ มัดใต้ไว้แล้วถึงไปอ่ะ ลงเลยเลยลงเลย
ตัวนั่งแหนกี้
นั่งเหมือนเดิม
เอาไปนั่งกับตาไปนั่งหน้าพุ่น
หน้าเหมือนเดิม
ไปเลยมาคนมา
ไปเข้าใจไหม
แสดงว่าจุ่ม
นี่ ไปไหนต่อนะครับ
วัดอนาลโย ดอยบุษราคำ
มือเนี่ย เราทำไปนี่เห็น10 กว่าโล
บะไก่เนาะ
นี่หันอยู่แล้วนี่
อ๋อไปกินบนพุ่นค่ะ
จะแดดมันจะหันนั่นลูกพระเนี่ย
อ๋อครับต้องพุ่นแต่
แง
ที่ปีมันได้เด้อ
วันเป็นอย่างพวกนี้นะ
ครับ
ไปเนี่ยสมัยนั่นพุ่นละ
น่าใส่ค้ำเหมือนกัน เนาะ สมัยน่าใส่ค้ำ
ปูฝรั่ง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น อะไรวะ
นี่พาสาวๆมาเที่ยวนะครับ วัดโลกติอาราม โอ้ยแดดฮ้อนที่หมูหมด นี่ก็
ว่าเลยเก๋นี่ลูกเก๋
เออแล้วเล่นนั่นลูก
ลูกหา
บ้า มันเป็นบ้าแล้วเนาะ
ลูกคนมีหลานแล้ว
ปากหน่องปากเงียบเลยก็ตัวเยี่ยมเนาะ
ไม่จริงเขาโอดเขาแพทย์ไปหัวเรือพวกนี้นี่ อะไรเลยได้จ่ายตังค์หมดแล้วนี่ เดี๋ยวกินข้าวนี่
วัดกลางน้ำโลกติอารามนะครับ ที่จังหวัดพะเยา มาพะเยา
ที่สวนนี่
เป็นอย่าง ใช่ครับมาเที่ยว
เป็นวันทองคำแต่นะอุ้มจะไงนะ ก็อสอไป กัน วัน กันมั่ง
ทองคำแต่ นี่นักไหม ล่างกี่คนนี่ลงลำเดียว
เป๊ะนะ3 วัน2 คืน 3 วัน ไปอีก
กวานพะเยากวานพะเยา
ไอ
มีโครงการเนี่ย
มีโครงการ ไปก็19,000แล้วก็ได้ของ20,000สายแล้วก็ค่าตั๋วของไปเก้าก็20,000สาย
ฟังเพ่ฟังเพ่ อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายมือเขาเพ่
แล้วไปกินอย่างเดียวนะ บุฟเฟ่ทะเลเลยอะ
เปิดใน19,000หมดเลย
ใน19,000เลย
ค่าที่พักอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ที่ไหนนะคะ
ไอตีเป๊ะเจ้า
อ๋อแป้ง
เขาได้กาแฟแหมสองประมาณ20,000นู่นนะ
แป้งอะ
ก็เขาได้ของ20,000แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ไอเขาไปกินฟรีเลย
อืม
ทุกอย่างเลยเนาะ สามอาหารสามมื้อเหรอ
สามมื้อเลยที่พัก ไปไหมฟรีไหม ไปไหมฟรีไหม ฉันจะเป็นสารถีให้คุณเธอ คุณไปทางไหนฉันจะไปทางนั้น19,000
เอาทำไมการ
การไปไม่ได้
การไป
เพราะว่ามันถ้าไปเดียวๆมันจะมีราคานี่นะ แต่นี่ราคาที่แบบว่าเขาได้กาแฟมาถึง20,000เอา20,000นี่ไปขาย เขาก็ได้เอลฟรีเห็น
ร้อนมาก มาตอนเที่ยง
ปีเจ้า
ตายละจอยเฮ้ยหน้าดำแล้ว
กาแฟเขาก็เอายาก็ได้สบู่ก็ได้ฟาร์มก็ได้
เอาแขนดำไปละ
คุณตุลาคุณ มันจะมดเทโปนี่
มาผมเจ้าลูกเจ้าเดี๋ยวผมหาเจ้าไปเอา
อาหารนี่นะ
โมงไป
อาหารทะเลนี่จะใส่เหืออีเลยดูต่างกิน
เลยเจ้า
บุฟเฟ่
6 โมง 5 โมงก็ได้
ดูต่างกินเครื่องดื่มอาหาร เพื่อไปเอวไปกินเลยอะ
เลย
วินไปกินเลยอะ เพราะว่ากำลังจะทำโต๊ะ <laughs> มีคนเดียวอีก
ไปเอวหน่อย
กัดสังเอ้ยนะอะไรไปนะ การ
นภากับจวนไม่เลี่ยงจันทร์นี่ไปกา
อืม
เออ
จันยังมาไป
การนักไป
โอ้ย3 วันบ่ได้
จันยัง
ในชีวิต
นะจันเนาะ
ไว้วันนี้14 วันกัน
นี่เอา3 วันก็แล้ว เดี๋ยวมันมีที่อื่นแหมเจ้า มันมีโป๊ไปที่อื่นแหม โป๊ไป
เอาลูกคนนี้ไป
ฮะ
เอาลูกคนนี้ไป พูดถึงเวลาที่ว่า
ตู้นี่เหรอ
เอาคนไปทัวร์ไปเหรอ
ไปเอวกันเนี่ย เขาไม่ได้พูดของต้อนรับ
นี่เขาชอบตอนหมูซะน้อง
หน้าสวน โชนี่
อืม
คุณตุลาคุณก่อน
ที่เจนี่ เอออันนี้ปัญหาป่าใช่ไหม
เอาเลย
หันไทยหันเฮียเขาหน้าขนาดเนาะ หันหล่อนไปเอว
ถ้าแล้วครับผมแดดร้อนมาก อันนี้จังหวัดพะเยาเด้อ ที่กวานพะเยา
อันนี้โรงแรมนี่สร้างใหม่เหรอหรือว่ารีสอร์ทไอ้นั่นคอนโด
โรงแรมกับ
ฮะ
ของธรรมนัส
นี่นะ
หลายปีแล้ว
เออนี่นะ
แล้วมีคนพักเหรอ
เต็มแล้ว
ของท่านธรรมนัสนะ
แสน อย่างแล้ว ถึงว่าได้เป็นอย่างแค่กระช่วยไอ้แปลงบ้านอยากไล่
แม่ แม่ เอานี่ไปคุมเอาหมวกมาให้ผม
เป็นหลาย พันหลังนะ
แม่คุม
แสนนี่นะ
<laughs>
เรื่องคนที่ว่าคนอยากไล่
นี่สตินี่เอาตอนนี้คือ เตรียมตัวอะไรกันเนี่ย โอ้เสียนอน
คนเดียว ฟังทั้งพูดแห่งหลายก็เชียงคำอย่าง ฟังพะเยานี่มีคนเดียว ธรรมนัส
ธรรมนัตนี้กะเลยกันแล้วแกก็ไปสักล้อละ
มีหลายอำเภอเนาะมีของอำเภอเมืองเนี่ยธรรมนัส
เออเจ๊
ก่อนในของเล็กตันเจริญ ของเล็กแล้วก็ไอ้เขียวมันนี่ตอนพ่อมันเนาะ ไพรัต ตันบรรจง แล้วก็ ไพโรจน์ ไพโรจน์เป็นปีที่เป็นสว โรจน์นี่ดัง ก่อนพ่อมันนี่คุณเขียวเนาะคุณเขียวก็เป็นสสมาก่อน เขียวตันบรรจง ตอนแสดงวงใหญ่มันจะมีแล้ว ยังครับ เองมันวงใหญ่แล้วก็ลัดดาวัน วงสีวง หมดละหมดติดละลัดดาวัน มันมีคนใหม่มาแต่ติดบ่
นั่นน่ะ
คนใหม่เขาจะมาผมหัวเขาดีแฮม เขายัง ป่าประวิตรเนี่ยก็เพื่อป้าเพื่อป่ามานี่เอามาเอาป่าปล่อยเต้นแล้วใครเปิดบันไดอ่ะ
วันเลิกที่กำจ้าจ้ะ
ประวิตรปล่อยป่าแล้วคนหิ้วนี่เป็นสี่เป็นห้าว่าใครเปิดบันได
แต่
เดี๋ยวเอาขี้ไข่คู่ไข่เข้าว่าอันตายก่อนเจ้า
เป็นล้างเอาเงี้ยเนาะเดี๋ยวว่าทุกข์แล้วเนาะเป็นการเป็นเนี่ย แต่ก็
คนอื่นเป็นต่อ
มัน โอ้คนหิ้วปะป่าเป้ไปเป็นเทศ ผมว่า
วันนี้วันศีลก่อนนะ
ฮะ
วันนี้วันศีลก่อนนะ
เป็นอย่างนั้น
ใจเหรอ
ใหญ่วันศิล
ว้าแล้วว้าแล้ว
ก็ชอบแต่เนาะ
วันวาซื้อแล้ว
คืน
พอ คนไฟเหือ
แต่มันได้เป็นลูกปีมันนะ ประยุทธ์ยังกลัว ประยุทธ์นี่กลัว
ประวิตร
ประวิตรเขากันนะ ก็อย่างยังเป็ดเทศ
ว่าค่ะ อยู่ลงนี่เห็นน่ะเนาะ
ไปทางไหนเรือครับไปเข้าไปตามไม่อะไรอย่างใกล้กว่า
ไปทางไหน
คุณแน่คุณแน่
ไปทางเพศครับไปทางเพศกันทางนี้ไป10 กิโลทางนี้ทางมือผมเนี่ยไปนี่ปุ๊บ
ทางนี้ใกล้เนาะ
นี่เขามาหาแยกให้มันมีแยกสายไส้ไว้ตลอดครับ เดี๋ยวจะผ่านอาวัดพระเจ้าตุ่หลวงท่านนะ
เข้าที่ไฟแดงอ่ะ
ฮะ
เข้าที่ไฟแดงคุณ
เอ้ยไม่ต้องไฟแดงนี่ไม่มีโค้งนี่จะมีไม่เขียนว่ามันจะมีป้ายบอกกันนะเลี้ยวซ้ายไว้ตลอดเลี้ยวซ้ายกันถึงใหญ่กันเลี้ยวซ้าย ซ้ายกับตรงเลยก็ ตรงตลอดตรงไปตรงไปจะไปเจอสี่แยก สี่แยกขุนเดชเนาะ มันจะไปป้าไอ้นั่นก่อน ไปป้าไอ้ปั๊มปตทก่อนเราขี่เขาซ้ายเลย ไม่เขียน
ไปทางแม่สายนี่ไกลนะ
ไม่ไกลอยู่
ไกลนะ
ครับไปนี่ใกล้กันครับร้อยอยู่ที่ครับ
แข่งกากดากแล้วปะนิ่ม
อยู่ป้อมปากจ่าปะนี้เนี่ยมันล่ำไปเหลือ กลัวกะคนหายใจใกล้แกไม่
นี่ค่ะคนอันนี้เขาอัน
ตาละ
น้องตาไลเล่นไก่วิทย์อยู่สองคนเนี่ย
น่ากว่าไปยาวคน
เล่นไก่วิทย์สองคนเนี่ย
ระวังมือเด้อ
ระวังมือเด้ออดห้ามเอามือก็ขอบ
เดี๋ยวเข้าซอง
เจ้าวิใจเด้อ
ให้ปลอดโควิดหมดเลย โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวคนจ้างหัวแล้วกัน
ข้ามเหลือกัน
เดี๋ยวไปได้ ปุ๊บ มันไปต่ำของไม้นี่เดี๋ยวมันไม่อยู่พื้น ต้องลบมันมาได้
อ้าวหมว
เขียนมาเนาะ
อ้าว
ขอบคุณครับโชเฟอร์
อืม ไป
ข้างเฮ้ย
ขึ้นมา หมวกคืนเปิ้ล
ถึงแล้ว
ลามันจะมัมปากแบบจ๋า
โอ้ย